อร่อยว่ะ
หนูว่าเผ็ดพอดีเลย
อร่อยไหม
ส้มตำมันต้องกินแซ่บๆเนาะพี่แตนเนาะ
เนาะ ใช่
มากินรอหน้ากันแทะ ในเม้นต์บอกนะ
อร่อยมากค่ะทุกคน
เนี่ยพี่สง่าบอกมาจากในไลฟ์ค่ะมาซื้อน้ำส้มตำโอ้ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ซื้อโปร2ขวดแถม2ขวดนะคะวันนี้
ถ้าใครซื้อเซ็ตโปรเนี่ยซื้อ2แถม2จ่ายเพียง188บาทรวมส่งเรียบร้อยแล้ว
หมูยอก็อร่อย
กินน้ำลายกันเป็นแถวเลยนะพี่แตน
work มากทุกคน น้ำปลาร้าขวดนี้ขวดเดียว บองแตนตำยังไงก็อร่อย อีบึงรับประกัน รับตาตำกระแสบสู เด็กหน่อย3ขวบตำกระแสบคันปัดน้ำปลาแดกสีแสบปันนี่ อุ้ย